อ่านะครับสวัสดีกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับเกม Roblox ใน Map All Star Tower Defense กันนะครับ ตอนนี้ก็มีอัปเดตใหม่มา ก็จะมีตัวใหม่มาเยอะมากเลย ผมก็ไปเจอตัวหนึ่งนะครับ ที่เพิ่งมาให้เปิดสุ่ม ผมจะไปสุ่มกัน จะไปสุ่มแล้วก็รีวิวกันให้ดูเลย ว่ามันดีหรือไม่ดียังไง เราจะไปสุ่มกันเลยครับ อ่ะนี่นะครับ ตัวใหม่ ห้า ดาวก็จะเป็นตัวนี้นี่เอง มันคือตัวอะไรอะ่ะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็สุ่มไปเลย สิบ กล่องแรก ปึ๊บ สูตรหนึ่ง สอง สุ่ม ออก เราก็จะสุ่มไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะเร่งความเร็วไป เพราะเราจะเอาแบบ เรากะว่าเราน่าจะไม่ได้ในสิบกล่องแรกหรอก เราน่าจะได้แบบการันตี เออ น่าผมว่านะ ต้องการันตีแน่ๆเลย เอ้ย โอ้ ไม่ต้องการันตี สามกล่องได้ สามกล่องได้เลยนะครับ เป็นอะไรที่เยี่ยมยอดกระเทียมดองมาก ก็ โอ้ ชิล โอเค เราจะไปดูกันนะครับ อันนี้ใช้แค่ สามสิบ กล่องนะ ยังไม่ถึงกับ ห้าสิบ กล่อง เราจะไปดูกันเลยว่ามันจะดีหรือไม่ดี ก็ตัดเข้าไปในโหมด story เลยนะครับ เราจะไปรีวิวในโหมด story กันนะครับ ไปอ่ะนะครับ และอัปเดตอีกอย่างหนึ่งก็คือลงลงใน story มันจะมีเป็นตัวใหม่มานะครับ นี่ ผมก็ไม่รู้ว่ามันอัปเดตมามานานหรือยังนะ แต่ผมเพิ่งเห็นอะก็ไปลงกัน อ่านะครับ ก็สำหรับนี้ก็เลือก normal ไปนะเพราะ normal ไปเพื่อจะรีวิวนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่คิดว่ารูปร่างเท่อยู่นะ แต่คุ้นๆว่ะ อืม ถ้าใครรู้ชื่อก็คอมเมนต์ได้นะ แต่คุ้นๆมากเลย ดูดิ คุ้นไหม ก็เป็นตัว โอ้ แอล อี วงกว้างนะเนี่ย ก็ตั้งไว้สักประมาณตรงนี้แล้วกันนะครับ ก็เป็นตัวที่ดี ถือว่าดีไหมก็ดีนะ วง ยี่สิบเจ็ด วางครั้งแรกวง ยี่สิบเจ็ด อันนี้คือเลเวลหนึ่งนะ ยังไม่ไม่ใส่ออฟเลยเลย วง ยี่สิบเจ็ด พลังโจมตี สองร้อยห้าสิบ ตีครั้งละ สี่จุดแปด วินาที เป็น แอล อี แบบวงนี้ ไหนลองลองเปิดเอฟเฟกต์โว้ต่อยรัวๆต่อยรัวๆเลยโอ้เป็นการโจมตีที่คิดว่าเท่มาก เป็น เป็นตัวที่ก็น่าจะดีอยู่มั้ง ก็อัพไป ขั้นที่สอง เดี๋ยวมันต้องอัพกี่ขั้น โอ้เยอะอยู่นะ ขั้นที่สองพลังโจมตี แปดร้อย ระยะเท่าเดิม แล้วก็วิยังเท่าเดิมอยู่ อัพขั้นที่สามน่าจะบวกวงห้าปะ ใช่ใช่บวกวงห้า แล้วก็พลังโจมตีบวกแปดร้อย ก็ถือว่าเยอะใช่ไหมอัพไปเลย โอ้ อัพขั้นที่อ่ะเดี๋ยวนี่เพิ่งขั้นขั้นที่สองอ๋อเพิ่งขั้นที่สองอู้ขั้นที่สองนี่ก็ให้เยอะอยู่นะ อัพขั้นที่สามใช้เงินพันสี่ห้าสิบได้พันโจมตีแปดร้อยแล้วก็บวกระยะอีกหกแล้วก็น่าจะได้ท่าใหม่เอ้าเดี๋ยวเอ้ยเหมือนมันอัพอัปเดตมาใหม่นะครับพอตีนี้แล้วเหมือนมันได้อะไรตรงตรงนี้ด้วยเหมือนผมเห็นอยู่มันแกะเป็นลูกแก้วสีส้มๆป่ะใช่ใช่ใช่ น่าจะใช่เป็น แอล อี ที่กว้างใช้ได้ ใช้ได้อยู่อัพไปเลยนะเปลี่ยนการโจมตีแล้ว โอ้ <laughs> เป็นการโจมตีเหมือนยิง แสงวิบวิบแล้วก็ระเบิด โจมตี สองพันสี่ร้อย ระยะ สามสิบหก สี่จุดแปด วิอัพขั้นที่สี่ หนึ่งพันหกร้อย นะครับ อัพขั้นที่สี่บวกระยะสิบห้าแล้วก็บวกพลังโจมตี หนึ่งพันแปดร้อย สุดยอดตัวนี้ก็วางเอคานอไป เป็นตัวที่สำหรับมือใหม่ก็ดีใช้ได้ก็ต้องเราอัพอัพเต็มก่อนว่ามันจะแรงขนาดไหนผมว่าตัวนี้ก็น่าจะดีอยู่แหละ ผมว่านะ อัพขั้นที่สี่ไปแล้วพังโจมตี สี่พันสองร้อย แล้วก็ระยะ ห้าสิบสาม ตี สี่จุดแปด วิเหมือนเดิมอัพขั้นที่ห้าไม่บวกอะไรบวกแค่พังโจมตีกับท่าใหม่พังโจมตีบวก สองพันห้าร้อย น่าจะตัวนี้น่าจะตีหมื่นอู้แต่วงกว้างมากเลยนะเนี่ย ดูดิ ก็ถือว่าไม่อัพแพงเลยนะ damage ก็ออกจะเยอะด้วยตีเร็วด้วยนะตี สี่จุดแปด วิเอง อ่ะนะตอนนี้ตังก็ครบแล้วแล้วก็มาอัพกันเลยปึ๊บ โห ว้าวเป็น แอล อี แบบวงพิเศษนะครับดู แอล อี วงกว้างมากห้าสิบสามโหเป็นตัวที่ดีมากเลยนะครับก็ควรที่จะซื้อไว้นะเป็นตัวที่ผมคิดว่ามันดีมากพังโจมตีตอนนี้ หกพันเจ็ดร้อยห้าสิบสาม วงครับวงวงห้าสิบสามตี สี่จุดแปด วิถือว่าเร็วมากเลยนะครับการอัพก็ถือว่าถูกมากก็ขั้นต่อไปบวกอีก สองพันห้าร้อย นะครับนี่ครับอัพไปแล้ว เก้าพันสองร้อย เป็นการโจมตีที่ผมคิดว่ามันแรงมากการโจมตี แอล อี แบบวงกว้างขนาดนี้ ผมคิดว่าควรเอาไปใช้นะถ้าบวกเออร์วินไปบวกวงเออร์วินไปอีกผมว่าน่าจะเยอะน่าดูก็ท้ายคลิปนี้มีแจกโค้ดนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะแปะโค้ดไว้นะก็ลองบวกไป บวกแล้วก็ บวก ว้าว damage สองหมื่นแปดพัน เอ้ยสอง สองหมื่นเจ็ดพันกับกับสองหมื่นแปดพัน สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยเป็นการโจมตีที่คิดว่าแรงมากนะ สี่จุดแปด วิเอง โอ้ อัพถูกด้วยเป็น แอล อี วงกว้างแบบกว้างมากๆก็ควรที่จะซื้ออยู่นะเป็นตัวที่ผมคิดว่าดีดีมาก แอล อี เป็นพิเศษด้วยและท่าเท่มากเลยท่ามันนะ เป็นท่าที่ ใช้มือต่อยแล้วก็พื้นก็จะกระจาย damage ที่แรงมากๆโอ้เอามีอัปเดตมาใหม่นี่ครับมันจะมีบอกแล้ว ว่าเสร็จเมื่อไหร่เสร็จปุ๊บเราก็กดต่อได้ สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อย เป็น damage ที่แรงมากๆอัพถูกได้เพิ่งเพิ่งเวลหนึ่งเองนะแต่เสียดายที่น่าจะตีตัวแอร์ไม่ได้น่าจะใช่เพราะตีตัวแอร์ได้น่าจะโกงขึ้นไปเหมือนผมเห็นว่ามันจะมีอีกตัวหนึ่งเป็นตัวในเรื่องเรื่องอะไรเออนั่นแหละครับเดี๋ยวแปะแปะภาพไว้ แปะรูปไอ้ตัวนั้นไว้นะ เดี๋ยวผมก็รอมันมาก่อนนะผมอาจจะเอามารีวิว นี่เราจะได้ตัวนี้มาเดี๋ยวผมกล่าวผมจะไปหาสุ่มก็จะมารีวิวให้ทุกคนอ่ะนะครับ ตอนนี้ก็จบไปกับการรีวิวตัวใหม่ของเกม All Star Tower Defense เป็นตัวที่ผมคิดว่าน่าจะดีมากและซื้อเก็บไว้ ก็ขอจบกันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ใครชอบก็กดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะ บ๊ายบาย